ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างมายอร์ก้าพบแอตเลติกบิลเบาในศึกลาลิก้าสเปนในเวลาตีสาม มายอร์ก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาโดยเจ้าบ้านมายอร์ก้าฟอร์มของพวกเขาย่ำแย่ครับ สิบเกมหลังสุดเป็นการชนะสองเกมเสมอสามแพ้ไปห้าเกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาผลงานของพวกเขาในช่วงหลังนี้ทำได้ดีขึ้นครับหกเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้น มองดูแล้วแอตเลติกบิลเบาเหนือชั้นกว่าเยอะ เฮียชั้นหล่อมากฟันธง แอตเลติกบิลเบามีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ